โรงเรียนบ้านไผ่มัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านไผ่มัน ตั้งอยู่ที่ หมู่สาม ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โรงเรียนบ้านไผ่มัน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน และมีนักเรียน ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า คน บริหารงานโดย นายกิติศักดิ์ ค้ำชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่มัน โรงเรียนบ้านไผ่มัน ได้ดำเนินการบริหารจัดการที่ครอบคลุม สี่ ฝ่ายงานหลักของสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมขับเคลื่อน ด้วยทฤษฎีระบบและวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ Input ปัจจัยนำเข้า ซี เอ็ม Man บุคลากร วางตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้เหมาะสมกับความสามารถ Material ทรัพยากร บริหารทรัพยากรที่มีจำกัดให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด Method วิธีการดำเนินงาน นำหลักการบริหารแนวทางต่างๆ มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา Money งบประมาณ บริหารงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง โปร่งใส คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด Process กระบวนการดำเนินงาน กำหนดโมเดลคำว่า Good G คือ Goal ร่วมกันกำหนดเป้าหมายและวางแผน โดยเริ่มจากการประชุมครู คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง O คือ Organization ร่วมกันดำเนินงานอย่างเป็นระบบตามแผนที่กำหนดเป้าหมาย O คือ Obviousness ดำเนินการกำกับนิเทศติดตามการดำเนินงาน D คือ Development สรุปผลการดำเนินการสะท้อนผล และนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาต่อยอด Output ผลผลิตจากการดำเนินงานตามขั้นตอนของ Good Model นำไปสู่ผลผลิตคือ คุณภาพของผู้เรียน คุณภาพของครู คุณภาพของสถานศึกษา และเกิดเป็นผลิตผลของโรงเรียนบ้านไผ่มัน ผลจากการบริหารจัดการการบริหารของโรงเรียนบ้านไผ่มัน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานและเขตพื้นที่ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ อา ที สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนได้รับเหรียญอวอร์ดในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันการฉีกตัดปะกระดาษ และระดับเหรียญเงิน ในการแข่งขันการวาดภาพการ์ตูนสั้น ผลที่เกิดกับครู ครูผู้สอนทุกคนสามารถจัดการเรียนการสอนเชิงรุก ควบคู่กับการใช้ ดี แอล ที วี ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไผ่มัน ได้ผ่านการ Challenge การอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน เป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด